สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์น้ำตาลนะคะ กับช่องน้ำตาลฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้น้ำตาลได้พาเจ้าตัว XLT นะคะ ตัว สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าน้ำตาลแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ตัวแรกนะคะจะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ จมูกสูงนะคะ ตัดด้วยลายนูนนะคะ หรือเขาเรียกว่าลายตะข่ายนะคะ มาดูต่อด้วยส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้า F O R D นะคะ หรือเขาเรียกว่ากระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ตัวนี้นะคะ F O R D นะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ตัวกระจังนะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ มาดูต่อด้วยส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ชุดไฟหน้านี้น้ำตาล custom มาให้ใหม่นะคะ เป็นไฟหน้ามัดแต่งสามขีดนะคะ พร้อมกับ Devil Eye นะคะ สีแดงนะคะ วงแหวนนะคะ น้ำตาลก็ใส่มาเป็นวงแหวนแบบเหลี่ยมนะคะ เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับ Daytime นะคะ เป็น แอล อี ดี เช่นกัน มาดูต่อด้วยส่วนของกันชนหน้ากันบ้างนะคะ กันชนหน้านี้นะคะ จะเป็นกันชน เอส หนึ่งห้าศูนย์ Spider เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นชุดของเขาเลยนะคะ จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปตัว C นะคะ ตัวกันชนนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกสองดวงนะคะ ส่วนของด้านข้างนี้นะคะ น้ำตาลเติมด้วยของซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วให้กับลูกค้านะคะ มาส่วนของยางกันบ้างนะคะ ยางตัวนี้นะคะ เป็นยางฮันคุกนะคะไดนาโปนะคะ เอ ที ทู นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ แล้วก็แม็กตัวนี้นะคะ เป็นแม็กลายมาเวลนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบจะอยู่ที่ สิบหก นะคะ มาดูต่อด้วยส่วนทางด้านข้างบนกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะคะ แก้มข้างนะคะ ตามจริงแล้วอะแก้มข้างตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้น้ำตาลใส่ชุดครอบมาให้กับลูกค้านะคะ ส่วนของกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกสีดำเงานะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมเลยนะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มาดูต่อด้วยส่วนของราวหลังคากันบ้างนะคะ ตัวนี้น้ำตาลติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ยิงน็อตเข้าไปกับตัวสีรถนะคะ ใช้การเก็บด้วยซิลิโคนนะคะ แล้วก็กาว สาม เอ็ม นะจ๊ะ มาต่อด้วยส่วนของคิ้วกันสาดกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำตาลก็ติดตั้งไปให้ถึง สี่ ชิ้นเลยค่ะ มาต่อด้วยส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ น้ำตาลได้แจ้งหลาย ๆ คลิปนะคะ ว่าสติกเกอร์นี้ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะคะ หรือว่าอยากจะได้ลายการ์ตูนน่ารักน่ารักก็สามารถออกแบบได้เช่นกันนะคะ มาส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ น้ำตาลได้ติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อให้กับลูกค้านะคะ จะเป็น roll bar นะคะ ตัวนี้เป็น Outlander นะคะ ทรงขายาวนะคะ จะมีลายฉลุนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงเช่นกันนะคะ เป็น roll bar ยอดฮิตตัวหนึ่งเลยค่ะ เป็นแบรนด์หนึ่งเลยนะคะ มาดูส่วนของด้านหลังท้ายกระบะสุดนะคะ ว่าน้ำตาลแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ตัวนี้นะคะน้ำตาลได้ติดชุดครอบนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นชุดครอบไฟนะคะ ไฟท้าย มาดูต่อด้วยส่วนของฝาท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ฝาท้ายกระบะนี้นะคะ น้ำตาลก็ได้ติด ตั้งเจ้าตัวเบ้ากันรอยมือเปิดให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นทรงปลายดาบเลยค่ะ มาดูส่วนของ กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กนะคะ ของ Outlander เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็ตัวท็อปของ Outlander เลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นลายกลมๆนะคะ เขาจะ เป็นลายฉลุให้กับลูกค้า แล้วก็พร้อมกับตัวอักษรนะคะ ของแบรนด์เขามาให้ด้วย พร้อมกับไฟสองป้ายนะคะ ขณะลูกค้าขับขี่ในยามกลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็จะส่องป้ายทะเบียนให้กับลูกค้าไม่มืดแน่นอน พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงไปเลยจ้า หากลูกค้าอยากติดตั้งเพิ่มเติม ตัวลูกบอลลากเรือนะคะ ก็ยังสามารถติดตั้งไปได้นะคะ ส่วนของแถมทุกชิ้นนะคะ ของเดิมจะใส่ท้ายกระบะมาส่งคืนให้กับลูกค้านะคะ มาดูต่อในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะ ว่าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมมาให้กับลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะน้ำตาลได้ติดตั้งเจ้าตัวจอ Android นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วมาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีความพิเศษนะคะ ในการ สะดวกสบายให้กับลูกค้าไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงนะคะ YouTube นะคะ แอปพลิเคชันได้ปกติเหมือนจอ Android ทั่วไปเลยค่ะ แล้วนะคะ น้ำตาลยังติดตั้งเจ้าตัวเบาะมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะสีดำนะคะ เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที Cab ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็น สี่คูณสี่ นะคะ ถามว่าดียังไงนะคะ การที่เป็น สี่คูณสี่ นะคะ เขาจะตะกุยล้อทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะคะ เวลาเราขึ้นลาดชันนะคะ ตัวนี้ทำได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแต่งรถแบบนี้นะคะ ติดต่อเซลล์น้ำตาลได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะคะ หรือลิงก์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ วันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้น้ำตาลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไป รอบหน้านะคะ กลับมาเจอกับน้ำตาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำตาลจะทำคลิปดีๆ เด็ดๆ ให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ